Geely EX5 รุ่น Pro ราคา 699,000 น่าซื้อไหมครับ วางแผนใช้ขับใกล้ๆ ใช้ในเมือง เน้นภายในกว้างขวางขับสบายไม่ซิ่ง
อืม
เห็นคลิปรีวิวพี่จิมว่าภายในดีงามเหมือนเบนซ์เลยก็เลยสนใจนะครับ ที่สนใจเป็นรุ่นเริ่มต้นเพราะเห็นว่าถูกดีแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ระบบช่วยขับ จึงตัดสินใจเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ
อืมอืม
หรือถ้าไม่แนะนำรถไฟฟ้ามีสันดาปแนะนำไหมครับ
เอา
ราคาใกล้เคียงกันแล้วก็ภายในกว้างขวางขับสบาย
จริงๆแล้ว Geely EX5 เป็นตัวเลือกที่โอเคประมาณหนึ่ง
อืม
ไม่แย่
ไม่แย่
ในโจทย์นี้
บริการหลังการขายก็เอาหน่ะถ้าตราบใดก็ตามที่พี่ณรงค์ยังอยู่
อืม
โอเคกูน่าจะพอฝากผีฝากไข้ได้
นะฮะ
ครับ
แล้วก็น่าไม่แนะนำรถไฟฟ้ารถสันดาปแล้ว699ถ้ารถสันดาปตอนนี้มันจะมีอะไรไม่มีนิสสันคิกซูซูกิฟองเหรอ
ก็มีไม่กี่ตัว
มีไม่กี่ตัว
ฟง X Force
CX5
ซิตี้เหรอ
มันก็ตัวเลิกเดิมๆอ่ะ
CX5 CX3
อืม
เดี๋ยว CX3 เว้ยแต่ CX3 รถมันแคบแล้วเบาะมันไม่ได้
โอ้ EX5 EX5 สบายกว่า
EX5 อินทีเดียดี
มันขับ
Interior สบาย
กว่า
สบาย interior นั่งสบาย
กว่า แล้วเขา
แต่ช่วงล่างมันนิ่มแบบนิ่มโยนนิ่มย้วยอ่ะประมาณนั้นคือเรา
อืม
ไม่แต่เขาขับใกล้ๆในเมืองอ่ะผมว่า
ว่าช่วง
ได้แหละ
เออ
ได้แหละ
เห็นมีอัปเดตจากคนในมาว่ากำลังจะปรับโช้คอีกสักรอบหนึ่งให้ดีขึ้นเพราะ
หรือ
feedback เยอะเหลือเกิน
อ๋อไม่ต้อง feedback หรอกกูนี่แหละด่า
นั่นแหละเขากำลังปรับอยู่
นะ